ติวันนี้วันที่สิบสองเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ในสาระบา巴ได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้านและเพราะฉะนั้นลูกจะต้องเคียนพยายามที่จะจดจำพ่อเพื่อที่จะปรับปรุงอุปนิสัยของลูกคำถามของมเมอร์ลีในวันนี้อะไรที่วางลูก ลงนอนในหนทางของความไม่รู้และความเสียหายอะไรที่ได้ทำให้เกิดขึ้นโดยสิ่งนั้นคําตอบการพูดว่าระยะเวลาของแต่ละวงจรคือหนึ่งแสนปีเป็นสิ่งซึ่งวางทุกคนไว้ให้นอนหลับยู่ในการนอนหลับของความไม่รู้ผ่านสิ่งนี้ที่พวกเขานั้น ได้สูญเสียดวงตาแห่งความรู้พวกเขาพิจารณาบ้านว่าอยู่ห่างไกลมากๆพวกเขามีอยู่ในสติปัญญาของพวกเขาว่าพวกเขาจะต้องเล่นบทบาทความสุขและความทุกข์ของพวกเขาที่นี่หนึ่งแสนปีเพราะฉะนั้นพวกเขาไม่ได้เพียรพยายามที่จะกลับมาบริสุทธิ์ลูกลูกรู้ว่าบ้านเดี๋ยวนี้นั้น อยู่ใกล้มากๆเราเดี๋ยวนี้จะต้องเพียรพยายามที่จะมาบคามาธิสสาระกองคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะรับสถานะของนาลายจากมนุษย์ธรรมดาให้ศึกษาบทเรียนอันไม่มีขีดจำกัดนี้ด้วยกับพ่ออันไม่มีขีดจำกัดและก็ยังสอนคนอื่นด้วย ทำงานรับใช้ที่จะทําคนอื่นๆให้เป็นเหมือนกับตัวลูกเองจุดที่สองให้เพียรพยายามที่จะเอาเส้นเชือกของการติดยึดและความโรคออกไปปรับปรุงอุปนิสัยของลูกในหนทางที่ไม่มีวิญญาณปีศาจร้ายสามารถเข้ามาในตัวลูกได้พรของบัพตะดาสสำหรับเราขอให้ลูกๆอยู่อย่างมีความสุขและมีโชค และสร้างโชคของคนอื่นๆโดยการอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงพระเจ้าและโชคของลูกจากอมมลิตเวลาจนกระทั่งกลางคืนจงรู้สึกตัวถึงโชคชนิดที่แตกต่างกันของลูกๆแล้วก็ร้องเพลงน,นี้อย่างต่อเนื่องว้าวโชคที่สูงส่งของฉันผู้ที่คงอยู่อย่างรู้สึกตัวของพระเจ้าและโชคของพวกเขา เท่านั้นสามารถที่จะสร้างโชคของคนอื่นๆได้การอยู่อย่างเป็นบรามินหมายถึงการเป็นผู้ที่มีโชคตลอดเวลาการมีโชคของความสุขตลอดเวลาไม่มีใครมีความกล้าหาญที่จะลดความสุขของดวงยานบรามินได้บรามินแต่ละคนมีความสุขและมีโชคของความสุข มันเป็นไปไม่ได้สำหรับความสุขที่จะออกไปจากชีวิตของบรามมีถ้าแม้ลูกออกจากร่างกายของลูกความสุขของลูกไม่สามารถหายไปได้ขติดพน์จงทิ้งชิงช้าของมายาแล้วก็แกล่งกายอยู่ในชิงช้าของความสุข<ม>เหนือสัมผัสอยู่ตลอดเวลา अच्छा ओम शांति